สวัสดีค่ะ เก๋อุบลสกุลเต็มนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรี วันนี้จะพาชมที่ดินวิวเขาสวยมาก อยู่รอบๆที่ดิน ที่ดินเป็นที่นาติดคลองส่งน้ำ ห่างถนนลาดยางเพียง 20 เมตร เป็นทางสาธารณะ ติดชุมชน น้ำไฟสะดวก ที่ดินแปลงนี้แบ่งขายจำนวน 7 ไร่ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า การเดินทางสะดวก ที่นาแปลงนี้ต่ำกว่าถนนไม่มาก เหมาะทำโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรพอเพียง วิวสวย อากาศดี และราคาถูกที่สุดในย่านนี้ พิกัดตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ใกล้วัดเขาพระ ใกล้เขาชะงุ้ม ห่างตลาดโพธาราม 20 กิโลเมตร ห่างขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่ 87 กิโลเมตร เนื้อที่แปลงนี้อยู่ที่ 7 ไร่ เสนอขายไร่ละ 270,000 บาท สนใจนัดชมพื้นที่ได้ทุกวันนะคะ ล่วงหน้านิดค่ะ หรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0982714195 เก๋ ID Line 0982714195 เพจที่ดินสวยๆในราชบุรี TikTok เก๋ที่ดินสวยๆในราชบุรี YouTube ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้าน สำหรับคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้อมูลไม่ครบ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ